โรงเรียนญาโณทัย 029215808
สวัสดีค่ะ วันนี้ร่วมกันฟูมฟักให้ลูกรักแกร่งกล้าก็จะมาคุยกับคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องของเตรียมความพร้อมก่อนที่ลูกของเราจะเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ เราจะเห็นได้ว่าปัญหาสังคมขณะนี้เนี่ยมันมีมากมายที่เกี่ยวกับวัยรุ่น ถ้าปัญหาเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคงจะไม่มีครอบครัวไหนอยากจะให้เกิดกับเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากจะให้ปัญหาเหล่านี้มาถึงตัวของพวกเราเร็วขึ้น เราก็ควรจะมาร่วมกันเตรียมความพร้อมให้กับลูกๆของเราตั้งแต่ยังเล็กๆ เพื่อที่จะก้าวไปสู่ความเป็นวัยรุ่นที่มีคุณภาพ การที่เราจะเตรียมความพร้อมของลูกเราที่จะก้าวสู่วัยรุ่นเนี่ย ปัญหาอันแรกก็คือปัญหาในเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัว ความรัก ความใกล้ชิด การดูแล จะต้องทำสม่ำเสมอ และเมื่อมาอยู่โรงเรียน ครูก็จะต้องดูแลด้วยความรักความใกล้ชิด แล้วก็สนับสนุนทุกอย่างที่จะให้เขาก้าวไปสู่สิ่งที่ดี กิจกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมให้ ลูกได้มีการพัฒนาการเตรียมความพร้อมสู่วัยรุ่นที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นโรงเรียนก็ต้องส่งเสริมกิจกรรมในหลาย ๆ ด้าน ตามความถนัดแล้วก็ความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ คอมพิวเตอร์ ในเรื่องของกีฬาทั้งกีฬาบกกีฬาน้ำ ในเรื่องของนันทนาการต่างๆ รวมทั้งกิจกรรมการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้เกิดความสุขความสนุกกับการเรียน แล้วก็ความรักในการที่จะมาโรงเรียน นอกจากนี้เนี่ยทางบ้านกับโรงเรียนก็ต้องมีการประสานกัน มีการร่วมมือกัน ถ้าโรงเรียนเสริมสิ่งอะไรไป บ้านก็ต้องรับไปสานต่อ มีปัญหาเราก็ต้องคุยกัน ถ้าเราปลูกฝังตั้งแต่เล็กๆนะคะ แล้วก็ส่งเสริมเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับลูกตั้งแต่ยังไม่เข้าสู่วัยรุ่น เด็กก็จะเคยชินกับกิจกรรมที่ทำ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ถ้ามีปัญหาต่างๆ พ่อแม่ก็ต้องใกล้ชิดลูกเป็นที่ปรึกษาของลูกได้ เมื่อมาถึงโรงเรียน ครูก็ต้องเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับลูกศิษย์ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของลูกศิษย์ได้ตลอดเวลา เมื่อเด็กมีความสุขทั้งบ้านและก็โรงเรียน ได้รับสิ่งดีๆ พร้อมทั้งกิจกรรมต่างๆ มากมาย รวมทั้งเสริมในเรื่องของคุณธรรม ปลูกฝังสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลา เมื่อเด็กก้าวเข้าสู่วัยรุ่น ปัญหาต่างๆ ก็จะน้อยลงไป เพราะว่าเขาผ่านสิ่งที่ดีๆ มา แล้วก็ได้รับกับความรักความอบอุ่นตลอดเวลา ก็หวังว่ากิจกรรมดีๆ นี้คงจะทำให้ทั้งบ้านและก็โรงเรียนเรามาร่วมมือกันสร้างลูกของเราต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
โรงเรียนญาโณทัย 029215808